อดใจรอสักประมาณ สามถึงสี่ อาทิตย์นะครับท่านผู้ชมครับสำหรับ Hi-Winch Fast เจ็ด นะครับก็จะเข้ามาเติมอีกนะครับตอนนี้ก็ขาดไปพักใหญ่แล้วครับเพราะว่าไปเร็วมากครับขายเร็วมากเพราะว่าเอ่อด้วยผลงานที่สร้างไปมากมายก่ายกองนะครับทั้งทั้งในสนามแข่งนะครับทั้งในการเข้าป่าด้วยพลังและความเร็วที่น่าเหลือเชื่อครับ
Wow!
เมื่อเดือนที่แล้วก็เข้ามาประมาณเกือบสามร้อยตัวนะครับแล้วก็ล็อตนี้ก็อีกเกือบสามร้อยตัวก็ห่างกันประมาณเดือนเศษๆนะครับแต่ก็ยังตัว Fast เจ็ดก็ยังไม่มานะครับไอ้เจ้าล็อตนี้ก็มาในตระกูลของล็อกนะครับล็อก by Hi-Winch หมื่นสามพัน ปอนด์นะครับตัวนี้ก็ขายเยอะมากนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะเบรกรถล้อตายบนปูนแล้วยังลากได้นะครับในขณะที่วินปกติที่จะเบรกรถล้อตายบนปูนนะฮะแล้วก็นำเชือกไปเกาะที่ต้นไม้แล้วแล้วก็กดรีโมทให้มันลากไปเนี่ยน้อยมากครับเรียกว่าแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้ครับนะที่สำคัญเจ้าล็อกตัวนี้ราคาหมื่นต้นๆนะครับแต่ให้พละกำลังที่เหนือเกินราคาครับจะเห็นว่าโกดังเราไม่พอนะครับเพราะว่าด้วยพื้นที่จำกัดนะครับนะที่จริงเรามีโกดังสองที่นะครับก็ยังไม่พอสำหรับเจ้าตัว E เก้าพันห้า Fast เจ็ด ที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับถ้าท่านผู้ชมต้องการรู้ว่ามีดีตรงไหนรบกวนชมรีวิวที่ทางเราทำไปแล้วนะครับทั้งทดสอบเบรกรถล้อตายสองคันรวดเลยแล้วก็ให้วินเจ้า Fast เจ็ดมอเตอร์เดียวเนี่ยนะครับลากไปเลยครับรวมทั้งดูรีวิวความเร็วความแรงของในคลิปที่เราทำมานะครับสรุปก็คือตอนนี้เรามีในสต็อกประมาณห้าร้อยชุดนะครับก็คาดว่าน่าจะพอเพียงไปอีกพักใหญ่เลยทีเดียวครับแต่เราก็ยังสั่งต่อเนื่องนะครับก็คือเอ่อค่อยๆทยอยทีละล็อตทีละล็อตเพราะถ้าสั่งทีเดียวโรงงานผลิตไม่ทันครับ
ท่านผู้ชมครับเพื่อให้การทำงานของทางเราเนี่ยรวดเร็วขึ้นนะครับก็คือรบกวนติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นนะครับอย่างสเปคและออกแบบเนี่ยก็ติดต่อที่ผมได้เลยครับคุณฉุย Hi-Winch นะครับแล้วก็หลังจากส่งไปแล้วนะสินค้าไปแล้วเนี่ยนะครับตามของได้ที่คุณปารณีนะครับเบอร์แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ก็ขึ้นอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับและสิ่งสำคัญก็คือใช้แล้วสินค้าทุกชนิดนะต่อให้ทนแค่ไหนก็ ก็ยังมีวันเสียหายนะครับไม่มี สินค้าตัวไหนต่อให้ตัวละเป็นแสนก็มี โอกาสเสียหายด้วยกันทั้งนั้นนะครับก็ติดต่อไฟช่างครับนะช่างโจเบอร์ ที่ขึ้นมาแล้วก็ line ไอ ดี ก็ขึ้นมาทั้งหมดนี้จะทำให้สินค้าของท่านเนี่ยนะครับ อยู่ยาวครับใช้นานนะครับไม่เกิดปัญหาและอุปสรรคไม่ต้องพึ่งที่ไหนเลยครับเราดูแลทั้ง ตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ลูกค้าปลีกทั่วไปทั้งหมดเลยครับ